สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันพฤหัสที่ สาม กรกฎาคมนะครับ ก็นะครับวันนี้ก็มีส่งงานลูกค้านะครับ มีเข้ามานะครับ น่าน่าจะคลิปเดียวเป็นเกม PS1 นะครับ ลูกค้าจะมีเข้ามาสองรายนะครับ วันนี้นะ ก็จะเป็น Street Zero สามอ่าลูกค้ารายหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกรายหนึ่งจะห้าเกมตัวนี้นะครับ นะ แล้วก็เมื่อวานผมอัปเดตไปแล้วนะฮะที่ว่า อ่าผมจะสมัครต่อโปรไอ้ที่ทั้งป้ายเหลืองป้ายเขียวอะนะครับ ต่อโปรหลังจากที่ว่ามันจะหมด อ่าหมดหมดหมดโปรโมชั่นทดลองอะนะก็ ทดลองมันจะให้มิถุนากรกฎาสองเดือนนี้นะครับ แล้วจากนั้นสิงหาถึงตุลานะครับ สิงหาถึงตุลา เขาจะให้เหมือนกับสมัครต่อนะครับ แล้วก็ให้เงื่อนไขมานะครับ มันก็จะขึ้นค่าค่าธรรมเนียมมันก็จะขึ้นมากกว่าเดิมอีกนิดนึง นะครับ นะแต่ก็โอเคแหละนะสมัครต่อไปก่อนนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเนี่ยพอผมผมเมื่อวานผมกดสมัครเนี่ยนะครับ มันก็มันก็จะแจ้งไว้เลยนะครับว่า อ่าเนี่ย โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยก็คืออย่างที่บอกมันถึงสามสิบเอ็ดตุลาโดยตั้งแต่หนึ่งวันที่หนึ่งพฤศจิกา Shopee จะเรียกเก็บค่าธรรมเนียม และอัตราปกตินะครับ ซึ่งผมดูแล้วอัตราปกติเนี่ย ผมไม่ไหวแน่ นะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับ คือปัจจุบันตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมกดให้ดู นะ อย่างลูกค้าเนี่ย Street Zero สามเนี่ยก็ไม่ได้ใช้โค้ดอะไรมาเลยเนี่ย ผมนึกบอกเนี่ยไม่ลูกค้าไม่ใช้โค้ดเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่เสียเปรียบมากนะครับ คือจ่ายค่าค่าค่าของหกสิบห้าจ่ายค่าส่งยี่สิบเก้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วไม่ใช้โค้ดอะไรเลยเนี่ยมาเสียเสียเสียเปรียบเต็มๆนะคือถ้าใช้โค้ดเนี่ยมันจะถูกกว่านี้เยอะนะครับเนี่ย คือตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยคือผมเสียค่าธรรมเนียมอยู่สามตัวตอนนี้นะเนี่ย ซึ่งมันจะมีผลถึงเนี่ยสิ้นเดือนกรกฎาคมเนี้ยนะครับสามตัวเนี้ยนะครับคอมมิชชั่นเนี่ย มันจะเสียอยู่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าจุดห้า จะไม่ยังไม่รวม แวต นะ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่รวม แวต พอรวม แวต ก็คือคูณไปอีก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด มันจะเป็น ห้าจุดแปดเก้า เขาปัดเศษด้วยนะครับมันจะบอกเขาบอกมันจะปัดเก็บอยู่ ห้าจุดแปดเก้า นะครับ นะแล้ว ห้าจุดห้า เนี่ยคือมันมันบอกมันเป็นโปรโมชั่นลบ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เมื่อวานเมื่อวานลูกค้าผมกดดูให้ลูกค้านะครับที่ว่ามันมีส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ จาก จากไอเนี่ย นะ เนี่ยเนี่ยคือคือตรงเนี้ย นี่นี่นี่ ลดค่าธรรมเนียมการขาย สองเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นมันจะเก็บ เจ็ดจุดห้า นะครับแล้วมันก็ลดเหลือ ห้าจุดห้า แต่มันก็ต้องไปคูณในนี่แวตนะครับมันก็จะได้ ห้าจุดแปดเก้า นะครับก็คือตัวที่หนึ่งอะเนาะ ค่าธรรมเนียมตัวที่หนึ่ง นะครับมันโดนโดนเก็บ ห้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเนี่ยส่วนอีกรายหนึ่งวันนี้ที่ที่ห้าแผ่นเนี่ย โอเคใช้โค้ดมาแล้วก็ส่งฟรีด้วยโอเคอย่างเงี้ยคุ้มนะครับใช้ส่งฟรีนะไม่ต้องจ่ายค่าส่งเนี่ยแล้วยังได้ลดใช้ voucher ลดไปอีกสี่สิบเก้าบาทนะครับสี่สิบเก้าของสามสองห้าน่าจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง สี่สิบเก้าของสามสองห้า อ่าใช่โค้ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยอย่างเงี้ยคุ้มเนี่ยผมถึงบอกใช้โค้ดคุ้มนะแต่อัตราการใช้โค้ดลูกค้าที่เข้ามาร้านผมมันมีเสี่ยง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช้ เนี่ยผมเบื่อ ไม่รู้จะทำยังไงนะก็เลยว่าจะไม่อยากเข้าต่อถ้าถ้าถ้าเดือนพฤศจิแล้วนะครับอ่าตัวแรกมันแปดอ่า ห้าจุดแปดเก้า นะครับตัวที่สอง ห้าจุดสามห้า ครับ นะตอนเนี้ยตัวที่สอง ห้าจุดสามห้า แล้วก็ตัวที่สาม สามจุดสองหนึ่ง นะครับนะ แล้วเนี่ยพอ พอหมดเดือนนี้แล้วเนี่ยหมดเดือนกรกฎาเนี่ยมันขึ้นเดือนสิงหานะครับมันจะมีตัวเนี้ยขึ้นมานะครับค่าบริการตัวเนี้ยตัวตัวบนยังยังยัง ห้าจุดแปดเก้า อยู่ตัวล่างก็ยัง สามจุดสองหนึ่ง อยู่แต่ตัวเนี้ย มัน ห้าจุดสามห้า นะครับตอนนี้ ห้าจุดสามห้า มันเกิดจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้วนแหละแล้วคูณได้แวต หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด มันก็เลยเป็น ห้าจุดสามห้า นะครับแต่พอเดือนสิงหาถึงตุลาเนี่ยมันจะบอกมันจะขึ้นเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ห้าจุดหนึ่ง แล้วคูณ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด มันก็จะเป็น ห้าจุดสี่หก นะครับมันก็โดนปัดเศษอีกเนี่ย จาก ห้าจุดสามห้า มันขึ้นเป็น ห้าจุดสี่หก นะครับก็โดนอีกเนี่ยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ก็ยังเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูดูดูราคาก่อนว่ามันต้องมีปรับตัวอะไรบ้างนะ มันก็จะมีผลอันนี้จะมีผลสิงหากันยาตุลาสามเดือนนะครับนะแล้วพอพฤศจิกาเนี่ย นะครับ ถ้ามันบอกว่าถูกเก็บในอัตราปกติแล้วมันไม่ให้ส่วนลดอะไรเลยนะ ตัวแรกตัวแรกมันจะโดน เจ็ดจุดห้า แล้วยังไม่แวดนะ คูณแวดเข้าไปอีก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด จะเป็น แปดจุดศูนย์สาม นะครับมันบอกมันจะเก็บเป็น แปดจุดศูนย์สาม นะ มันจะมีบอกอยู่ตรงตารางตารางไอ้เนี่ย ตารางไอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ยกดผิดกดตัวมันจะมีบอกอยู่ตรงตาราง ไอ้ ค่าธรรมเนียม อยู่ไหนเอ่ยตารางค่าธรรมเนียมน่าจะอยู่อย่างเงี้ย นี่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 ตารางค่าธรรมเนียมนี่ อืมของผมจะเป็นร้านนอนมอล นอนมอลแล้วก็เกมจะเป็นหมวดหมู่ อ่ะเกมแล้วอุปกรณ์เสริมใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่น่าจะอยู่ตรงนี้ อ่า อ่าแผ่นเกมและตลับเกมอยู่นี่อยู่นี่ เห็นไหมทำไมกล้องไม่โฟกัสอ่ะเนี่ยเนี่ย นะครับ เนี่ยเป็นร้านนอนมอลแล้วก็ประเภทอิเล็กทรอนิกส์เกมแล้วอุปกรณ์แล้วก็แผ่นเกมแล้วตลับเกมนี่มันจะอยู่อย่างนี้นี่อยู่ถ้าเกิดอยู่อยู่อยู่ช่องนี้สีเหลืองๆของอันนี้นี่ นี่ราคาที่จะเก็บเนี่ย ราคาราคาตอนนี้นี่ที่โดนอยู่มัน ห้าจุดแปดเก้า มันได้รับส่วนลดไง นะครับเนี่ยไม่งั้นมันจะเป็น แปดจุดศูนย์สาม นะครับเนี่ยถ้าค่าธรรมเนียมปกติเนี่ย มันขึ้นเยอะอยู่เลยอันนี้เยอะเลยนะครับตัวแรกเนี่ยเนี่ยจะโดน แปดจุดศูนย์สาม นะครับแล้วก็ตัวที่สองก็ ห้า จุดเท่าไหร่สี่ ไอ้ ห้าจุดหนึ่ง แล้วคูณแปดเข้าไปอ่ะ อีก ห้า ห้าจุดสี่หก นะครับแล้วก็ตัวที่สาม สามจุดสองหนึ่งโดนหนักเลยเนี่ยอันแรกเห็นนะถ้าเกิดมันไม่ได้รับส่วนลดเนี่ยพฤศจิกาเนี่ยจากจาก ห้าจุดแปดเก้า มันจะขึ้นเป็น สาม แปดจุดศูนย์สาม เนี่ยเยอะเลยนะสามเกือบ เกือบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับมันมีผลเลยอันเนี้ยเห็นผลเลยว่า ค่าธรรมเนียมมันขึ้นเยอะเลยถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะ ผมก็จะไม่เข้า ไม่เข้าไอไอส่งฟรีไอไม่ใช่ส่งฟรีส่งฟรียังเข้าอยู่นะครับเพราะว่าลูกค้าใช้ใช้โอเคอยู่เท่าที่ผมดู นะครับ นะ ส่งฟรียังโอเคอยู่แต่ไอไอเข้าร่วมโปรโมชั่นไอป้ายเหลืองอาจจะไม่เข้านะอาจจะเอาออก หรือเปล่าหรือว่าถ้าเข้าทั้งคู่แล้วไม่รู้ว่าต้องดูส่วนลดอีกทีนึงถ้ามันมีให้มันมันน่าจะมีเสนอส่วนลดมาหลัง หลังจากที่ว่าหมดโปรโมชั่นรอบเดือนสิงหากันยาตุลาเนี่ยมันก็จะเสนอโปรโมชั่นเดือนใหม่เข้ามาอีกนะก็ถ้ามันลดเปอร์เซ็นต์ลดอะไรให้ก็โอเคนะฮะอาจจะเข้าให้ นะครับแต่อย่างที่ว่าคือเข้าแล้วอะไรทุกอย่างมันก็มันก็ขึ้นนะนะว่าง่ายๆคือมันเหมือนกับมันค่าธรรมเนียมอะไรมันน่าจะขึ้นแหละ นะครับขึ้นแล้วผมอยากให้ลูกค้าใช้โค้ดไงนะเพราะว่า มันมันกลายเป็นถูกกว่าลูกพอลูกค้าใช้โค้ดเนี่ย มันมันมันกลายเป็นถูก ถูกกว่าร้านที่ที่ที่จ่ายขั้นอ๋ออ๋อผมไม่กดกากบาทนี่หว่ามิน่ามันออกไปข้างนอก ผมก็ว่าทำไมมันออกมาข้างนอกใหม่ มันมันเป็นเกมญี่ปุ่นมันต้องกดวงกลมตกลงเข้าไปผมไปกดกากบาทมันก็ออกมาหน้าไตเติ้ลตรงนี้ใหม่เนี่ยแล้วผมก็ มันก็ต้องตัดเข้าไปใหม่เข้าไปเมนูไอ้ไอ้เลือกใหม่เนี่ย มีหน้ามันก็วนๆอยู่นั่นน่ะอ่าโอเคต้องกดวงกลมเข้าไป เออ นะ นะครับแต่ลูกค้าอัตราลูกค้าใช้โค้ดน่ะน้อยผมก็เลยบอกเสียดายไงคือถ้าอุตส่าห์เข้าร่วมโปรแกรมให้อะไรให้นะครับ เพื่อที่แบบลูกค้าจะใช้ถ้าลูกค้าใช้โค้ดใช้อะไรตามเงื่อนไขของเขาอะ ลูกค้าจะจ่ายถูกอะว่าง่ายๆจ่ายถูก นะ จ่ายถูกกับคนไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ใช้โค้ดไม่ใช้อะไรนะครับ นะแล้วก็จ่ายถูกกว่าร้านถ้าร้านผมไม่เข้าร่วมนะครับลูกค้าใช้โค้ดอะไรไม่ได้มันก็จ่ายแพงกว่า นะแต่ถ้าเข้าร่วมแล้วลูกค้าใช้โค้ดด้วยมันจะถูกกว่า นะก็เลยอยากจะให้ลูกค้าเข้าร่วมตรงนี้ผมก็พยายามโปรโมทอยู่ตรงนี้ตั้งนานเพราะว่าที่บอกมันมีผลต่อการตัดสินใจของผมที่จะเข้าร่วมไม่เข้าร่วมไงนะครับคือผมก็เห็นใจลูกค้าไงนะครับว่าว่า ว่าถ้าว่าว่าถ้าเข้าร่วมแล้วลูกค้าใช้เออมันก็ได้ถูกไม่ได้เข้าร่วมแล้วลูกค้าไม่ใช้ลูกค้าจ่ายแพงเนี่ยผมเห็นเห็นใจตรงเนี้ยทำไมต้องมาจ่ายแพงอย่างเช่นลูกค้าบางคนสั่งแผ่นเดียวแผ่นเดียวแล้วมาจ่ายค่าส่งเงี้ยนะครับลูกค้าจ่ายค่าส่งสองรอบมันก็เหมือนกับไอ้ค่าส่งอ่ะมันเป็นแผ่นได้แผ่นหนึ่งละนะครับได้แผ่นฟรีแผ่นหนึ่งละนะไปจ่ายค่าส่งสองรอบอย่างเงี้ยนะครับทั้งที่ว่าที่ผมบอกมันมีโค้ดส่งฟรีให้ นะแล้วก็ไปจ่ายค่าส่งอย่างเงี้ยนะครับซื้อมาซื้อสองครั้งนะมันก็เหมือนกับ มันก็เหมือนกับลูกค้าแทนที่จะเอาค่าส่งมาเป็นมามาเป็นค่าแผ่นเกมแผ่นหนึ่งมันมันก็ได้แล้วอะนะฮะเนี่ยผมเสียดายตรงเนี้ยตรงเนี้ยจุดที่หนึ่งนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของการเขาเรียกอะไรการบริหารหรือการตลาดอะไรของผมด้วยคืออย่างที่บอก ถ้าไม่ได้เข้าร่วมอะไรแล้วค่าธรรมเนียมอะไรมันแพงเนี่ย มันมีผลต่อรูปลักษณ์ภายนอกของร้านรูปลักษณ์ของร้านอะนะครับคือลูกค้าเข้ามาเห็นเอ๊ะทำไมร้านนี้มันขายแพงจังวะอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็ เป็นเหตุให้ลูกค้าไม่ตัดสินใจซื้อ นะครับถ้าขายแพงถ้าอะไรที่บอกมันดึงราคาไม่ได้มันต้องปรับขึ้น นะอะไรเงี้ยนะครับลูกค้าก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันทำไมมันขายแพงวะอะไรเงี้ยแต่ลูกค้าที่ผมบอกขายแพงแต่ถ้าใช้ลูกค้าใช้โค้ดได้แล้วใช้โค้ดอะไรมาซื้อมันจะได้ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวที่บอกถ้าลูกค้าไม่ใช้มันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแพงจังวะซื้อแผ่นเดียวแบบจ่ายทีโอ้ย เกือบร้อยสิบบาทอะไรเงี้ยบางคนนะเท่าที่ผมเห็นนะครับมันแผ่นละหกสิบห้าแล้วก็จ่ายค่าส่งไอ้แบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยสามเก้านะเท่าที่ผมดูมันเท่าไหร่นะ สามสิบแปดบาทอ่ะเนี่ยมันจ่ายแผ่นหนึ่งร้อยกว่าบาทเนี่ยนะแล้วได้แผ่นเดียวอย่างเงี้ยมันบางทีมันมันมันราคามันแพงมันลูกค้าแบบผมดูแล้วมันจะ บางทีแล้วไอ การตลาดการโปรโมทของของ Shopee อ่ะมันจะไปชอบขึ้นร้านที่ขายถูกกว่าโชว์ขึ้นมาด้วยนะครับบางร้านยังขายสี่สิบบาทก็มีอยู่มั้งนะเท่าที่ผมดูนะครับแล้วอ่าแต่ถ้าลูกค้าดูเกรดวัตถุดิบงานเนื้องานอะไรเนี่ย ไอ้สี่สิบบาท เท่าที่ผมเคยเห็นมันจะเป็นกระดาษกระดาษไม่ใช่กระดาษอย่างเงี้ยกระดาษพิมพ์ปกอะนะครับเขาก็ใช้กระดาษ เอ สี่ ธรรมดาปริ้นเลยแล้วเครื่องปริ้นบางทีมาปริ้นมา เป็นแล้วเป็นเป็นเส้นลายๆด้วยนะครับภาพคือภาพมันไม่ได้คมชัด สวยใสแบบอย่างเงี้ยนะครับ กระดาษก็พิมพ์ไอหัวพิมพ์ปรินเตอร์เขาว่ามันเป็นเส้นแตกลายแล้วไงนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้ซ่อมไม่ได้ดูแลอะไรอย่างนั้นนะฮะแล้วก็พิมพ์ใส่กระดาษบางๆกระดาษ เอ สี่ เอกสารธรรมดาเนี่ยแหละนะเนี่ยเขาก็ขายราคาถูกได้ นะครับ นะ แล้วซองบางทีก็ก็ให้ซองเดียวด้วยนะ ซองเดียวแบบ ซองเล็กๆซองหนึ่งอะหรือไม่ก็ซองใหญ่ๆซองหนึ่งไอ้ซองใหญ่ๆอย่างเงี้ยซองหนึ่งหรือไม่ก็เป็นซองแค่เนี้ย นะฮะซองเดียวแล้วก็หมายถึงว่าตัวแผ่นน่ะตัวแผ่นเกมอ่ะเขาไม่ได้แยกซองให้นะครับก็คือเขาใส่อยู่ในอยู่ในไอ้นี่เลยนะนี่ก็คือเหมือนกับผมแผ่นแผ่นเกมก็เนี่ย แผ่นเกมก็คือใส่ใส่ให้อยู่ในซองหนึ่ง นะแล้วก็แผ่นไอ้ตัวปกก็มีซองหนึ่งแยกกันมันก็จะได้ไอ้นั่น นะแล้วก็บางเกมบางร้านมีแต่ปกหน้าอย่างเดียวนะครับปกหลังไม่มีให้ให้ปกใบเดียวนะครับนี่ผมมีคือมีปกทั้งหน้าทั้งหลังด้วยไงนะเนี่ยผมบอกเนื้องานมันมีต่างกันอยู่นะครับเนี่ยแต่ลูกค้าที่บอกบางคนก็ไม่ได้สนใจตรงนี้ไงเขาดูแต่ราคาพอพอเจออย่างนั้นปุ๊บเขาเขาก็ซื้อนะครับแล้วก็ลูกค้าอ่าตรงนี้ก็ต้องเข้าใจว่าบางทีเป็นลูกค้าใหม่ขาจรเข้ามาซื้อ นะครับอย่างที่บอกลูกค้าเก่าก็มีอยู่นะครับแต่มีอยู่มันก็ไม่เยอะนะครับบางคนซื้อไปแล้วแบบสิบยี่สิบเกมเขาก็พอแล้วอ่ะเขาก็ไม่ซื้อแล้วอะไรเงี้ยนะก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าใหม่มาก็อย่างนั้นอ่าอย่างอย่างที่ผมบอกมันก็มีผลต่อการตัดสินใจของลูกค้าใหม่นะที่เขาจะเห็นแล้วไม่ซื้อไงนะครับเนี่ยผมถึงบอก ผมก็เลย ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่อยากไม่ชอบใช้โค้ดไม่ชอบอะไรผมผมก็เอาไอ้ที่มันเก็บค่าธรรมเนียมถูกๆผมจะได้ขายราคาถูกได้ดีกว่านะ เออเอาอย่างนั้นดีกว่าเนาะเพราะว่าเข้าใช้โค้ดมันมันมันแพงอ่ะมันแพงแล้วเสร็จแล้วผมไม่ขึ้นราคาผมก็ กำไรน้อยลงอะไรหักไปแล้วมันก็ไม่ไหวอะนะ นะครับ เพราะว่าของเราก็ไม่ได้ขึ้นนะพูดตามตรง ค่าธรรมเนียมขึ้นมาเนี่ยผมขายอย่างที่บอกผมขายแต่ Shopee เนี่ยผมขายใบแผ่นละห้าสิบบาทมาตั้งแต่แรกแล้วนะ คือเอาเอาเอาให้มันได้หมายถึงว่าเอาเอา เอาให้มันได้เงินเงินเข้ามาที่ผมอะตกแผ่นละห้าสิบบาทมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยแปดปีแล้วนะครับประมาณแปดปีแล้ว แปดหรือเจ็ดปีแล้วแหละนะ Shopee มันน่าจะหก ปี น่ะประมาณนั้นน่ะใช่ไหม หรือหรือปีห้าเก้าอะผมไม่แน่ใจ หรือปีหกศูนย์เนี่ยแหละ ถ้าหกศูนย์ก็ปีที่เก้าแล้วนะ อืม Shopee ที่เข้ามาไทย นะ ก็เดี๋ยวเนี่ยแต่แต่แต่สิงหาถึงตุลาเนี่ยยอมยอมเข้าไปละนะครับเพราะว่าค่าธรรมเนียมมันขึ้นกว่ากว่าเดิมนิดเดียวนะครับมันมีตัวที่เปลี่ยนอยู่ตัวเดียวนะ ไอตัวแรกยัง ห้าจุดแปดเก้า อยู่ไอตัวที่สองอ่ะจาก ห้าจุดสามห้า มันขึ้นมาเป็น ห้าจุดสี่หก นะตรงมันมีแค่ตรงนั้นเองขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวที่สามก็ สามจุดสองหนึ่ง เหมือนเดิม นะ ก็มีแค่ตรงนั้นอ่ะก็ ดูแล้วเศษสตางค์อาจจะโดนปัดเป็น ไอไอซื้อแผ่นเดียวสองสองแผ่นมันก็ยังน่าจะปัดปัดแล้วเป็นสิบบาทเหมือนเดิมมาแหละนะ แต่เวลาซื้อหลายๆแผ่นน่ะที่บอกมันอาจจะโดนปัดขึ้นมานะครับมันเลยทำให้ไอตัวเลขเศษอ่า ไอยอดยอดที่ไม่หลักหน่วยอ่ะนะครับที่มันไม่ถึงสิบอ่ะ มันอาจจะลดลงไปนะเนื่องจากค่าธรรมเนียมมันหัก ถ้าผมไม่ได้ปรับราคาอะไรขึ้นนะ ก็มันอาจจะที่บอกมันก็อาจจะมีผลต่อทำให้อาจจะให้กล่องลูกค้าได้น้อยลง ไปกล่องนึงอะไรเงี้ยนะครับ นะสำหรับการซื้อ ไม่ผมไม่แน่ใจว่าต้องกี่แผ่นน่ะนะบางทีเนี่ยที่บอก อ่ะเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้พฤศจิกาเนี่ยถ้ามันบอกว่า เนี่ยตามที่มันประกาศมาเนี่ยถ้า พฤศจิกามันจะเก็บเป็นราคาเดิมเนี่ยโอ้โหมันมันหนักเลยนะตัวแรกก็โดนเป็น แปดจุดศูนย์สาม นะ จาก ห้าจุดแปดเก้า โดนเป็น แปดจุดศูนย์สาม เลยนะ ขึ้นมากระหน่ำเลยนะ แล้วก็ตัวที่สองอ่ะตัวที่สองถ้ามันไม่ลดราคาใช่ ตัวที่สองที่มันเข้าร่วมไอ้สองสองอันเนี่ยเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ อ่าตรง ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยเนี่ยที่ผมบอกมันคิด ห้าจุดหนึ่ง อันนี้เป็นสินค้าประเภทอิเล็กทรอนิกส์อันนี้เป็นประเภทไลฟ์สไตล์แฟชั่น นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้เราไม่ต้องดูเราดูแค่อันนี้ ตอนนี้เนี่ยมันเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แต่ที่บอกอย่างที่บอกตอนแรกมันเก็บ ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ ยังไม่แวดนะแล้วมันขึ้นเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับแล้วถ้า เนี่ยที่บอกถ้ามันพ้นโปรโมชั่นเนี่ยไม่รู้ถ้ามันไม่ได้ไม่ได้ให้เสนอลดราคาให้อย่างเงี้ยมันจะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะแล้ว หกเปอร์เซ็นต์ นี้มันก็ไม่แวดนะที่อย่างที่บอกถ้า หกเปอร์เซ็นต์ แวดมันก็จะเป็น หก เจ็ด สี่สิบสอง เป็น หกจุดสี่สอง นะครับ เนี่ยจาก ห้าจุดสาม อ่า ห้าจุดสี่หก นะ ห้าจุดสี่หก มันจะโดนปรับมาเป็น หกจุดสี่สอง ถ้าผมเข้าร่วมทั้งทั้งทั้งป้ายเขียวแต่ป้ายเหลือง นะ ก็โดนเป็น หกจุดสี่สอง เราไม่รู้ว่าถ้าเข้าเข้าร่วมป้ายเขียวอย่างเดียวมันจะมันจะคิดเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาอยู่ นั่นแหละเอาเรื่องเหมือนกัน นะ ก็ต้องมาเตรียมความพร้อมไอ้ไอ้รับมือกับค่าธรรมเนียมที่ขึ้นเนี่ยแหละ เล่นอะไร challenge เกมเป็นไงวะ challenge เกมมันเล่นอะไรวะ ผมจะปิดหน้าจอไม่ใช่อะไรหรอกมันมันแบตมันรั่ว เดี๋ยวมันจะหมดเอาเดี๋ยว แล้วปุ่มไอ้ power มันจมด้วยเนี่ยตอนเนี้ยเครื่องมันอะ แบตก็รั่ว <laughs> power ก็จม อ๋อ challenge ให้ผ่านด่านภายในสองนาที แล้วมีไอ้นั่นให้เลือกโอ้แต่สองนาทีผมว่าไม่ทันหรอก เนี่ยสองนาทีเฮ้ยแต่อ๋อต้องมีลงไปข้างล่างอีก แล้วระเบิดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว อ๋อเราเดินทะลุกำแพงได้นี่วะ เฮ้ยมันมา เดี๋ยว เกียร์ไม่เอาดิ โอ้ย มันให้ให้ของดีจัง อ๋อลงตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไอ้นี่ก่อน โอ้มันระเบิดแรงมาถึงตรงนี้แล้ววะ เฮ้ยมันมาเว้ย โอ้ยหายเลย หมดแล้ววะ เฮ้ยมันมา ไอ้ไอ้ขัง เฮ้ยมันมาชนแล้ว สองนาทีไหม ไวเกิน อ่ะ เนาะก็เดี๋ยวรอ continue อันนี้ อ๋อก็จะมีลูกค้านี่ห้าห้าแผ่นเนี่ยลูกค้าที่สั่งห้าแผ่นตัวเนี้ยจะมีแค่ตัวนี้ที่ต้องระวังนะครับเพราะว่าลูกค้าเลือกตัวเลือกไม่ได้แปลงแผ่นนะแผ่นอเมริกาไม่ได้แปลงนะครับ ก็ที่บอกต้องระวังเพราะมันเป็นแผ่นอเมริกาไม่ได้แปลงนะลูกค้าเลือกมานะครับถ้าเครื่องเป็นญี่ปุ่นมันจะเล่นแผ่นนี้ไม่ได้นะถ้าเครื่องตัวเครื่องลูกค้าพลิกด้านล่างฝาดูดูดูสติกเกอร์ด้านล่างเครื่องถ้ามันเป็น เอ็น ที เอส ซี เจ อ่ะ นะครับมันจะเล่นแผ่นนี้ไม่ได้ไม่ได้นะเพราะมันจะติดล็อกเครื่องเครื่องญี่ปุ่นจะติดล็อกไม่ให้มันจะไม่ให้เล่นแผ่นอเมริกากับยุโรปนะครับมันจะติดล็อกนะครับถ้าคืออยากจะเล่นเกมอเมริกากับยุโรปมันต้องอ่าให้ร้านให้ผมอ่ะทำการแปลง แปลงไฟล์ข้อมูลแผ่นให้ก็คือต้องไปเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับก็คืออีกตัวเลือกหนึ่งจะเป็นแปลงแผ่นให้ นะ เพื่อให้ไปเล่นกับเครื่องชิปญี่ปุ่นได้นะครับชิปญี่ปุ่นก็จะเปิดติดนะครับ ถ้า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 แผ่นแปลงมาแล้วนะอันนี้ก็คือเป็นแผ่นยังไม่ได้แปลงนะครับก็เครื่องญี่ปุ่นมันจะไม่ติดส่วนเครื่องตัวรองผมเนี่ยที่เห็นอยู่ว่ามันเปิดเกมนี้ติดเพราะว่าเครื่องมันไม่ใช่เครื่องญี่ปุ่นนะครับมันปลดได้ นะ เครื่องเครื่องผมอันนี้มันเป็นเครื่องยุโรปนะครับมันด้านล่างสติกเกอร์มันเขียนว่าพอล นะครับก็คือเป็นเครื่องยุโรป เวลาแปลงมาแล้ว มันจะปลดได้ทุกโซนนะครับแผ่นญี่ปุ่นใส่เข้าไปก็เปิดเปิดได้แผ่นอเมริกาใส่เข้าไปก็เปิดได้แผ่นยุโรปใส่เข้าไปก็เปิดเปิดได้เรียกว่ามันเปิดได้ทุกโซนนะครับช่างก็เลยเรียกศัพท์ตัวนี้ว่าเป็นเป็นเครื่องที่มันเล่นได้แผ่นได้ all zone ของจริงนะครับคือถ้าเป็นเป็นเครื่องญี่ปุ่นมันก็จะเล่นได้แผ่นญี่ปุ่นมันไม่ all zone นะครับโซนอเมริกากับโซนยุโรปมันจะเล่นไม่ได้นะก็เลยเขาก็เลยไม่เรียก all zone นะครับมันเป็น all zone แบบแบบหลอก นะครับ ก็คือ คุณอยากจะเล่นแผ่นอเมริกากับแผ่นยุโรปได้มันจริงๆมันเล่นได้เข้าใจใช่ไหมแต่แผ่นมันต้องเอาไปแปลงนะครับมันถึงจะเล่นได้เครื่อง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 ไอ้ไอ้ญี่ปุ่นมันถึงจะเล่นได้ นะมันเป็นมันเป็นอออโซนแบบแบบหลอกไม่ไม่ไม่ได้แท้จริงอะนะครับ นะบางทีไอคนขายเครื่องอ่ะใช้ศัพท์ผิดไง นะ คนขายเครื่องมันจะบอกว่า เครื่องมันเล่นแผ่นได้ทุกโซนได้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 ทุกแผ่นอะไรเงี้ยนะครับแต่เอาจริงๆที่บอกแผ่นอเมริกากับแผ่นยุโรปถ้าเครื่องมันจะเล่นได้มันต้องแผ่นต้องแปลงมาแล้ว นะถ้าไม่แปลงเครื่องมันจะเล่นไม่ได้นะเนี่ยอันเนี้ยแต่อันเนี้ยออโซนแท้จริงเลยคือแผ่นมันไม่ต้องไปแปลงอะไรเลยมันเอามาใส่เครื่องเปิดติดหมดเลยอันเนี้ยคือออโซนที่แท้จริงคือคือจะเป็นโซนยุโรปนะครับก็ก็แล้วก็เครื่องโซนอเมริกาก็จะเหมือนกันก็จะปลดได้เหมือนกันนะเครื่องโซนอเมริกากับยุโรปเนี่ยมันจะเป็นออโซนแท้จริงนะครับเครื่องญี่ปุ่นจะไม่ใช่ นะมันจะติดล็อกมัน เหมือนกับไม่รู้เขาล็อกกันไว้อะไรก็ไม่รู้นะมันไม่ให้เล่น อืม แต่จะมีบางเกมจริงๆอ่ะมันก็จะติดล็อกโซนอยู่นะ อย่างเช่น เท่าที่ผมเจออย่าง Wipeout อย่างเงี้ยเกม Wipeout สามไอ้แข่งยานอ่ะ แล้วก็อย่างไอ้ไอ้ Dance Dance สี่อ่ะ Dance Dance สี่อย่างเงี้ย ถ้าเป็นเครื่องยุโรปมันจะปลดล็อกได้ นะฮะแต่ถ้าเป็นเครื่องอเมริกามันจะปลดไม่ได้ว่ะ นะเครื่องยุอ่าญี่ปุ่นก็ปลดไม่ได้มันติดล็อก เออมันปลดได้แต่เครื่องอเมริกาไอ้เครื่องยุโรปนะไอ้เกมนั้นอ่ะ แล้วอย่างไอ้ Wipeout สี่ Wipeout สี่ผมจำไม่ได้ว่าเครื่องอะไรปลดล็อกได้ Wipeout สี่น่าจะเครื่อง เครื่องอเมริกาปลดล็อกได้มั้งเพราะมันเป็นแผ่นโซนอเมริกาโซนอเมริกามันมันปลดล็อกได้ถ้าเป็นเครื่องใช้เล่นเครื่องด้วยด้วยเครื่องโซนอเมริกาปลดล็อกได้นะแต่ถ้าเอาเอาเครื่องยุโรปมาเล่นกับเครื่องญี่ปุ่นมันมาเล่นมันมันเล่นไม่ได้มันติดล็อก นะไอเกม Wipeout สามอ่ะ เออมันก็จะเนี่ยมันจะมีบางเกมมาติดล็อกสำหรับโซนบางโซนเครื่องบางโซนมันล็อกไงมันไม่ให้เล่น เพราะว่าถ้าเอาจริงๆแล้วตามหลักการน่ะคือถ้ามันเป็นเล่นแท้ มันจะต้องตรงตรงโซนเลยนะครับอย่างเครื่องเครื่องญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันก็ต้องเล่นแผ่นแท้ญี่ปุ่นเครื่องอเมริกาก็จะเล่นแผ่นแท้อเมริกาอย่างเดียวเครื่องยุโรปก็เล่นแผ่นแท้ยุโรปอย่างเดียวแต่ทีเนี้ยเรามีการแปลงไงนะครับแปลงเครื่องเพื่อ เพื่อให้มันเล่นแผ่นก๊อปปี้ได้แล้วก็เล่นข้ามโซนไปยังโซนอื่นได้นะครับพอพอมันมันแปลงข้ามโซนอย่างเงี้ยมันเลยทำให้บางเกมมันเขียนรหัสติดล็อกไว้นะครับแบบไม่ให้เล่นข้ามโซนพอมันรู้อะนะครับว่าแปลงแล้วมันจะเล่นได้มันก็จะเขียนเขียนกันไว้อย่างเช่นเช่นที่ผมบอกไอ้ ดี ดี อาร์ Dance Dance สี่อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ให้เล่นกับโซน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 อเมริกาแต่โซนมันเองก็ก็ล็อกนะอันนั้นนะครับมันเหมือนกับมันล็อกแผ่นก๊อปปี้อ่ะนะครับคือถ้ามันเป็นแผ่นก๊อปปี้มันจะเล่นไม่ได้ Dance Dance สี่หมายถึง Dance Dance สี่มันเป็นเกมโซนญี่ปุ่นนะ แต่มันเล่นกับเครื่องญี่ปุ่นไม่ได้นะครับแผ่นก๊อปปี้เล่นกับเครื่องญี่ปุ่นไม่ได้มันจะติดล็อก นะแต่ถ้าเป็นแผ่นแท้มัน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 ไม่ไม่ติดแหละไปตีทหารยามเว้ยมันมาแทง อ้าว เฮ้ยเราทำไงให้มันหายวะเนี่ย มันโกรธว่ะ เอาหายละหายละ แล้วไปลุยลุยด่านตรงไหนวะ นะก็ตรงนี้มันจะเป็นในเรื่องของการล็อกแผ่นล็อกโซนอะไรเงี้ยไม่ล็อกก๊อปปี้อะไรประมาณเนี้ยมันจะมีอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีบางเกมที่มันจะเป็นอย่างนั้นนะก็บางเกมมันจะเล่นกับโซนนี้โซนนี้ไม่ได้มันจะมีอยู่เนาะ ตรงนี้ผมก็พยายามศึกษาแต่มันยังศึกษาไม่ลึกมันมันมันเป็นเรื่องแต่ก็พอพอรู้อยู่นะพอรู้อยู่ว่ามันเป็นปัญหาอะไรอะไรอะไรนะแล้วก็มันก็จะมีคนแก้ให้ก็มีนะครับบางทีผมบางเกมผมก็จะได้ที่เขาแก้มาให้ นะอย่างเช่นไอ้เกมนี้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 มันล็อกมันล็อกเครื่องโซนนี้ไม่ให้เล่นอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีคนแก้รหัสแก้ไฟล์มันนะครับให้ให้มันให้มันเล่นได้กับทุกเครื่องทุกโซนนะครับเออมันก็มีคนแก้มาบางเกมก็มีก็หาก็ต้องไปหาไฟล์แก้มาก็หาได้นะแต่บางเกมก็หาไม่ได้ เนอะบางเกมก็เลยที่บอกมันก็จะจำกัดว่าถ้าเรามีเครื่องโซนนี้โซนนี้มันก็จะเล่นเกมนี้ไม่ได้มันจะมีอยู่ นะ แต่มันไม่ได้มีไม่ได้เกมพวกที่มันล็อกมันก็ไม่ได้มีเยอะนักแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีคนแก้ให้แล้วผมก็ได้ไฟล์ที่มันแก้ให้แล้วมาเยอะเยอะพอสมควรนะครับ นะ เพราะอย่างที่ผมบอกผมขายมานานผมก็มีพอมีความรู้ด้านนี้อยู่นะครับมันจะไม่เหมือนกับบางร้านที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็ ขายแผ่นที่ที่ตามไฟล์ต้นฉบับมันน่ะนะมันเลยทำให้บาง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 เกมลูกค้าซื้อไปแล้วก็เล่นไม่ได้แล้วเขาก็แก้อะไรไม่ได้นะของผมบางเกมมันแก้ได้ไงนะ เออ นักทำนายอ๋อ อ่ะนะโอเคนะครับเนี่ยหกแผ่นนะครับเรียบร้อยนะก็วันนี้ส่งส่งลูกค้าสองราย มันอยู่ข้างนอกมันก็คุยเลยนี่หว่ามันไม่มีอะไรนะอ่ะโอเคครบหกเกมแล้วนะครับโอเคขอบคุณครับผม